สวัสดีครับผมเคเช่นเคยมันก็กลับมาในวันปีใหม่แล้วนะครับผมหลังจากที่ผมได้อัดมาไม่ได้อัดมานานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาในวันปีใหม่แล้วนะครับผมเพราะว่าวันปีใหม่มันจะจะจะหาเป็นเป็นนานเหลือแต่ว่ายังปีใหม่อยู่นะ ตอนนี้ก็ ให้ทุกคนครับสุขภาพดีนะครับ ผมแข็งแรงนะครับ แล้วก็ทำเป้า ให้ ให้แบบดีๆมากนะผมให้ทำเป้า เขาอยากจะทำอะไรก็ได้นะครับผม อย่างเช่น เออ อยากได้ยอดยอด subscribe นะครับ ยอด subscribe นะฮะที่คนที่เป็นอยากเป็นยูทูบเบอร์นะฮะ หรือว่า อย่างอื่นก็ได้นะครับผมตามใจชอบนะฮะ จะเขียนเป้าเลยก็ได้ฮะทำให้เป้าถึงก่อนจะเป็นวันปีใหม่หน้านะครับปีหน้านะถึงปีหน้าเนาะ ทุกคนอาจจะทำเป้าถึงปีหน้านะครับ ถ้าทำเป้าถึงปีหน้านะ ถ้าทำสำเร็จครบทุกอย่างนะครับ ส่วนข้อครับกำหนดได้เลยครับว่าห้าหรือสิบอะไรก็ไม่รู้นะครับ กำหนดได้นะครับผมวันนี้ก็วันปีใหม่นะครับ สองพันยี่สิบสอง